ไปไม่ได้แล้วเอาวางไว้ แบ่งตู้เย็นทำไมบอกไปไว้อยู่โต๊ะหมาทุ่มออกไปกินข้าวเลย
ผู้ใดน้องผิงน้องผิงเอามาส่งให้
เป็นไร
อืม
แควกแควกก่อนเอาออกไปไม่ได้แล้วโตแล้ววะ เอาไว้หลังตู้เย็น มันบอกไว้หลังตู้เย็นเอาไว้ตู้ แม่ก็เฝ้าเนี่ยก็มามั่นใจมันหรอก เอาไว้โต๊ะไม่น่ะโอ้ หามเลยวะ
เขาใส่ถุง
ก็บอกกูบริกิน
ใส่ถุงมาให้สิอืม
กูก็ใส่ถุงก้อนมา
อืม
ห้อนๆเหรอเฮ้ย
อืม อืม ไม่เอา
มันก็ไปแค่เดียววะแม่ปุ่มกับงากูงากำก็บลงไปเอือกมึงก็จะ
อืม
งาเวลาขึ้นมาก็ งา ก็คุมอยู่ห้องก็เขียมแม่ ก็คุมเท้าวะ
อืม
ก็มึงไปตรงนะกำลังใบกำลังช้ำนี่อย่างหัวเนี่ย
อืม
โอ้กูจะกินแกงผักขมว่าบักคืนนี่เหรอวะ กูบอกป้า
ห้อง ห้อง ห้องหอมมาติ
ห้องห้องห้องก็เขียมให้เงา
อืม แกงน้ำปลานังใช่ปะย่าง
อื่นนี่ อื่นนี่กับแม่เกี่ยว นี่เงาไปกับปั๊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 บ
มีแต่ไก่นะไปนีบเอาแต่ยอดแต่ยอด
อืม
อืม
ไปละ ใบกลางข้อนี้ไงข้อหน้ามันไง
อืม ใหม่ๆอ่อนๆจะนะแซ่บเลย
ก็ไปเบิ้งของพุ่มเดี๋ยวอันลวกผักไปให้เขาไง อันแม่บริวางหรอกอันผัก ผักกาด กันส้มนะไงมันงงอยู่เก่ง ปลากระเทียมแม่หูแม่ลูกก็ให้ถุงให้แล้ว ถุงบักเขือบักไก่งามเป็นหูนะ แล้วก็เอาบักเขือ แม่ไปปลูกไว้กับให้ บักเขืออีกแล้วก็ พอหูอีก
ไปซอย ไปซอยงานบุญเพิ่น
เอาให้หมู
อืม
เอาให้หมูกูไปชงเออไปชงให้แม่แม่ไปด้วย แล้วก็ชุดนี้ก็เครือผู ถุงหิ้วอันเนี้ยเครือผูคือก็ฝักแล้วก็ เอาไปแวะให้แม่บอกอ้ำให้เยอะๆว่าอันถุงเต็มนี่ทั้งบักเขียทั้งอย่างนี้เอาไปผู้ลูกไปช่วยเขาวะ
อืม
แม่ไปว่าได้ว่าแม่ไปว่าไหววะแม่กันของเจ้าก็จะมาว่าแม่ขึ้นไปเอาบ้านงานเก่า
บ้านเฮา บ้านเฮางานบุญงานทานช่วยกันดีอยู่เนาะ
เอาก็ ก็ดีผักงาอันง่าเขาก็มากันทุกคนนะ
อืม
ไงน้ำมันก็เอาบักเสียออกมา
อืม
แม่แม่เขาก็คงเอาบ้านเขาที่ดีเนี่ยก็เบิ้งงานพ่อเบิ้งกันบักพริกบักพายอย่างเบิ้งพอบักอ้ำเอามาเป็นกระสอบปุ๋ย
อืมผักนานยังมีอย่างก็ซอยกันดีอือฮึ
เขา เออ ได้กันดีอยู่ของเนี่ยแม่ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก